คลิปนี้จะป้ายยานะครับสำหรับมังงะที่กำลังจะกลายเป็นอนิเมะนะครับอย่าง DANDADAN ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับผีวิญญาณและมนุษย์ต่างดาวและก็การตามหาไข่ของพระเอกคือในเรื่องนั้นอาจจะดูสับสนวุ่นวายนะครับและดูเป็นไปไม่ได้เลยแต่โคตรสนุกและก็มันเลยล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview นะครับแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับนะครับมังงะอย่าง DANDADAN ทั้งหลายเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับมังงะ DANDADAN นั้นเป็นมังงะอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมนั้นก็เฝ้าตามเฝ้าอ่านมานะครับสักพักใหญ่แล้วนะครับก็จากแรงอวยนี่แหละที่หลายคนนั้นมักจะแนะนำผมว่าพี่อ่านเรื่องนี้เลยซึ่งผมพอได้อ่านปั๊บนะครับก็เป็นหนึ่งมังงะนะครับที่หลงรักนะครับในการอ่านสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นมันโคตรมันจริงๆนั่นแหละซึ่งผมนั้นก็เฝ้ารอนะครับวันที่อนิเมะจะมีนะครับเพราะหลักๆแล้วเนี่ยถ้าผมจะรีวิวมังงะสักหนึ่งเรื่องนั้นนะครับผมก็จะรอให้อนิเมะมาก่อนเพราะว่านะครับก็อยากจะดูอนิเมะไปด้วยนะครับแล้วมันจะมีภาพสวยๆนะครับพวกเรานั้นได้พูดได้ชมกันอย่างเมามันนะครับและเดี๋ยวเดือนตุลาคมนี่แหละเดือนสิบนี้นะครับก็เดี๋ยวนะครับมาให้พวกเรานั้นได้อ่านกันแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเควันนี้นะครับเราจะมาป้ายยากันก่อนให้ทุกคนนั้นนะครับได้เตรียมตัวนะครับเผื่อบางคนอยากจะไปอ่านก่อนไง หนึ่งถึงสอง เดือนหลังจากนี้และเรานั้นนะครับจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างยาวๆเลยนะครับหรือนะครับถ้าแบบกระแสมันดีจริงๆทุกคนอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะๆนะครับผมก็อาจจะเลือกทำนะครับในช่วงนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการปูพื้นฐานในการพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับมังงะเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าสำหรับมังงะอย่าง DANDADAN นั้นที่จะทำอนิเมะนะครับเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมคาดหวังเลยนะครับว่าเฮ้ยทำงานให้มันเทพๆเลยนะเพราะว่านะครับถ้าคุณได้อ่านมังงะนะครับจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ภาพสวยมากๆนะครับคือมันมีหลายฉากเลยนะครับที่งานแอคชั่นเนี่ยดีมากๆเลยนะครับจึงเป็นจุดหนึ่งที่ผมคาดหวังว่าพอเป็นอนิเมะแล้วงานแอคชั่นเองต้องดีนะเพราะว่านะครับมันเป็นจุดขายเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เลยผมเล่าในเรื่องง่ายๆก่อนละกันเนาะเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีสองฝั่งนะครับคือฝั่งนางเอกกับพระเอกนะครับฝั่งนางเอกของเรื่องเนี่ยอย่างโมโมะนะครับเธอนั้นเกิดมานะครับในครอบครัวแปลกๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเกิดมานะครับในครอบครัวของร่างทรงซึ่งแอบ spoil นิดนึงว่าป้าเธอแจ่มมากๆเลยนะโดยเธอเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจมากๆเลยนะครับ feel แบบว่าเรื่องพงเรื่องผีนั้นเนี่ยเธอนะครับชอบมากๆเลยนะครับและคิดว่ามันเนี่ยต้องมีอยู่จริงแล้วก็ชอบผู้ชายนะครับที่แบบว่าตัวกำยำนะครับรูปหล่อนะครับอย่างทาคาคุระเคนนะครับซึ่งนะครับจะเป็นขั้วตรงข้ามกับฝั่งพระเอกของเรื่องเพราะพระเอกของเรื่องนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องผีวิญญาณนะครับเพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นะครับต่างนะครับจากสิ่งที่เขาเชื่อนะครับอย่าง ยู เอฟ โอ นะครับว่ามันมีอยู่จริงมนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงจึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยก็ทะเลาะกันเถียงกันนะครับคนนึงก็มีความเชื่ออย่างนึงอีกคนนึงก็มีความเชื่ออีกอย่างนึงก็เลยเกิดการท้าดวลกันนะครับก็คือทางด้านฝั่งนางเอกเนี่ยก็บอกพระเอกแหละครับว่าถ้าไม่เชื่อเรื่องผีนั้นเนี่ยก็ลองไปที่ถ้ำนั้นดูสิมันมีผีอยู่นะถ้ำนู้นนะครับส่วนฝั่งพระเอกนั้นก็ท้านะครับให้นางเอกเนี่ยไปที่ตึกนั้นสิเดี๋ยวมันมีเนี่ย ยู เอฟ โอ นะครับพวกมนุษย์ต่างดาวนั้นจะนำคนเนี่ยไปทดลองนะครับซึ่งปรากฏว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ไปนะครับตามคำท้าเลยนะครับของอีกฝั่งหนึ่งซึ่งปรากฏว่าเฮ้ยมันก็เป็นความจริงนะครับเพราะว่าฝั่งนางเอกนั้นที่ไม่เชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวก็เจอมนุษย์ต่างดาวจริงๆนะมนุษย์ต่างดาวนั้นก็จับนางเอกไปนะครับและเกือบจะซวบนางเอกแล้วนะครับที่ผมหมายถึงซวบเนี่ยอ่าเอาแบบไม่หยาบละกันนะครับก็คือเหมือนว่ามันมีไอ้นั่นเนี่ยเหมือนของผู้ชายนะครับแต่เป็นสิ่งที่มันสร้างขึ้นมา และต้องการสืบเผ่าพันธุ์นะครับก็คือซวบเข้าไปในตัวของนางเอกนั่นแหละซึ่งจุดนี้นะครับสำหรับผมนะเออมันเป็นอะไรที่แบบเออแปลกดีแล้วก็ฮาดีนะครับเออมันมีแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งนางเอกนั้นนะครับหลังจากนั้นก็เชื่อเลยแหละครับว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงนะสำหรับมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ตัดไปที่ฝั่งพระเอกนะครับพระเอกที่ไม่เชื่อใช่ไหมเรื่องผีนะครับพอเข้าไปในถ้ำนั้นน่ะปรากฏว่านะครับเจอผีจริงๆจะเรียกว่าถ้ำก็ไม่ได้เรียกว่าอุโมงค์แล้วกันคือไปเจอที่อุโมงค์เนี่ยไปเจอและเจอผีจริงๆปรากฏว่าไอ้ผีนั้นเนี่ยเหมือนกับยายสปีดอะแต่เป็นยายเทอร์โบ feel แบบนั้นเข้ามานะครับยึดร่างพระเอกนะครับและนะครับทำการยึดนะครับน้องน้อยของพระเอกไปนะครับหรือให้เรียกว่าไข่ก็ได้ของพระเอกไปนะครับเพื่อนะครับแบบว่าเป็นการรั้งตัวพระเอกไว้ให้ feel แบบว่าเฮ้ยถ้าอยากจะได้เนี่ยก็กลับมาเอาสิยายนั้นทำการยึดไข่พระเอกไปแล้วมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนนี้นะครับเกิดเรื่องวุ่นวายมากมายเลยนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่เชื่อนะครับแนวคิดของอีกฝั่งแต่ปรากฏว่าแนวคิดของอีกฝั่งนั้นเป็นความจริงหลังจากนั้นนะครับก็บู๊กันมันบู๊แบบสะบัดเลยและประเด็นเลยก็คือนะครับพระเอกนั้นน่ะดันมีชื่อนะครับแบบเดียวกับชายในฝันนะบางเอกนั้นบางช็อตนะครับก็จะ feel แบบว่าแอบชอบพระเอกนะครับแต่นะครับในใจก็ไม่อยากจะชอบพระเอกนะครับเพราะพระเอกนั้นมันดูเนิร์ดเกินไปแต่ด้วยความที่ว่าพระเอกนั้นมีชื่อนะครับดังชายในฝันของตนเองนะครับเปรียบเสมือนพรหมลิขิตมันก็เลยเป็นเรื่องวุ่นวายแล้วก็จะมีการต่อสู้มากมายนะครับเช่นนะครับมีมนุษย์ต่างดาวก็จะมีวิธีจัดการที่มันแปลกๆนะครับซึ่งวิธีจัดการแปลกๆมันอาจจะดูกาวๆนะแต่โคตรสนุกโคตรมันเลยนะครับกับวิธีแก้นะครับหรือนะครับเมื่อเจอฝั่งภูตผีวิญญาณก็จะมีนะครับวิธีจัดการที่แปลกๆด้วยเช่นกันนะครับที่มันดูเฮ้ยมันได้เหรอแบบนี้แต่มันก็ทำได้นะสำหรับในเรื่องแล้วก็สนุกแล้วก็มันด้วยเช่นกันนะครับนี่แหละเป็นจุดเด่นเลยนะครับของมังงะเรื่องนี้และพอจะมาทำเป็นอนิเมะเนี่ยเลยเป็นจุดที่น่าสนใจว่าพอเป็นอนิเมะแล้วมันจะดีนะครับมันจะเดือดนะครับสมการรอคอยหรือเปล่านี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งมังงะนะครับที่ผมนั้นอยากจะป้ายยาทุกคนนั้นได้อ่านสุดๆเลยซึ่งผมพูดเท่านี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมว่ามันยังขายไม่พอนะต้องมีอะไรขายมากกว่านี้สิถ้าอยากให้ผมนั้นได้อ่านอ่าสำหรับมังงะเรื่องนี้นะครับก็คืออาจารย์ผู้เขียนนั้นเคยเป็นอดีตผู้ช่วยนะครับของอาจารย์นะครับที่วาดมังงะนะครับอย่างเชนซอแมนนะครับจึงทำให้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหลายๆฉากบูนะครับหรือว่าลายเส้นหลายๆอันนั้นจะมีความคล้ายนะครับกับเชนซอนแมนนะครับและประเด็นที่สำคัญเลยคือภาพนั้นมันดีมากๆเลยตั้งแต่ตอนแรกนะครับจนถึงตอนปัจจุบันผมเห็นได้ว่านะครับคือภาพนั้นไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะแถมดีขึ้นทุกวันทุกวันด้วยนะครับคือภาพนั้นสวยมากๆเลยนะครับวาดมังงะได้ดีมากๆคือหลายฉากเราจะเห็นว่าจะเป็นมุมมองนะครับที่อาจจะไม่ใช่แบบมังงะที่เราเคยเห็นนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นมุมมองนะครับ feel แบบอารมณ์หนังเลยหนังสยองขวัญนะแบบนั้นนะครับเมื่อเราอ่านปั๊บ feel เหมือนเรานะครับได้อ่านหนังสยองขวัญไปด้วยนะครับในตัวนะครับนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับของมังงะเรื่องนี้อีกทั้งเป็นมังงะหนึ่งเรื่องนะครับที่จะมีมุมมองนะครับกุ๊กกิ๊กน่ารักด้วยนะครับของตัวพระเอกนางเอกนะครับแล้วก็จะมีความวาบวิวนะครับผสมมาแต่ไม่ได้แบบโอ้โหวาบวิวแบบเว่อร์ๆนะครับแต่เป็นวาบวิวถ้าอ่านแล้วแบบฮาๆนะครับซึ่งสำหรับผมนั้นเป็นอีกหนึ่งมังงะนะครับที่น่าสนุกและสนใจมากอยากจะป้ายยานะครับให้ทุกคนนั้นได้อ่านเลยคือคุณลองอ่านเลยครับห้าตอนสิบตอนแรกนะครับยังไงเนี่ยคุณต้องชอบแน่นอนหรือนะครับซื้อมาอ่านเลยเล่มแรกนะครับอ่านเล่มเดียวผมว่าคุณนั้นต้องรีบไปซื้อนะครับเล่มสองเล่มสามในการอ่านต่อแน่นอนสำหรับมังงะเรื่องนี้นะครับเป็นหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่เชียร์ให้ทุกคนได้ตามนะครับถ้าอยากจะได้มังงะ ที่นะครับครบรสละกันนะครับมีความแปลกแนวนะครับครบรสเนี่ยก็คือมีการต่อสู้ฉากรักกุ๊กกิ๊กนะครับความฮงความฮาหรือนะครับมุมกล้องอะไรต่างๆที่ครบครันเลยล่ะสำหรับมังงะเรื่องนึงนะเรื่องนี้นะครับก็ตอบโจทย์คุณหรือนะครับจะรอก็ได้อ่ะยังไม่อยากอ่านมังงะรอเป็นอนิเมะนะครับเดือนตุลาคมนี้ก็เดียวนะครับให้ทุกคนนั้นได้รับชมกันแล้วก็สามารถรอได้เลยนะครับแต่สำหรับผมนะไปอ่านมังงะก่อนก็อาจจะเป็นความสนุกอย่างหนึ่งและพอมาดูอนิเมะปั๊บก็จะได้เห็นเลยแหละครับเฮ้ยพอเก็บรายละเอียดนะครับความต่อสู้อะไรต่างๆนั้นมันครบรสจริงๆทุกคนนั้นเคยอ่านเรื่องนี้กันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะอยากจะรู้เหมือนกันแหละครับว่าสำหรับมังงะ DANDADAN นั้นนะครับมีคนดูเยอะจริงหรือเปล่านะครับเพราะจริงๆเนี่ยมีคนเชียร์ให้ผมอ่านเยอะมากๆตอนแรกผมนั้นก็ไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่อ่ะพูดตรงๆเลยนะครับด้วยความที่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องพงเรื่องผีสักเท่าไหร่นะครับหรือมนุษย์ต่างดาวอาจจะชอบนะแต่นะครับก็ชอบแบบเออไปดูเป็นสารคดีมากกว่ามากกว่าการอ่านนะครับแต่พอไม่ได้อ่านจริงๆแล้วบอกเลยว่าสนุกแล้วก็มันมากๆเลยนะครับแล้วก็บางจุดที่เราไม่รู้นะเกี่ยวกับศัพท์ต่างๆนะครับที่เป็นเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราก็สามารถรู้ได้เลยนะครับกับการอ่านมังงะนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ฝากทุกคนนั้นในการรับชมด้วยนะครับและเหมือนเดิมนะครับอยากให้ผมนั้นป้ายยามังงะเรื่องไหนนะครับคุณก็สามารถป้ายผมก่อนได้นะผมจะได้ไปตามอ่านและถ้ามันดีจริงๆเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอทุกคนนั้นได้อ่านต่ออย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ